สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่อัด เป็นคลิปของตัวเองนะครับเพราะปกติก็จะลงแต่คลิปพวกคลิปเต้นทั่วๆไปนะครับวันนี้มางานนอกกันเรามาพักกันที่โรงแรม C U in Bangkok นะครับอยู่ติดกับห้าแยกลาดพร้าวติดกันขนาดที่ว่าข้ามถนนไปก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนียนมอลล์เลยนะครับ เรามาดูกันในห้องกันดีกว่าในห้องเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ ก็จะเป็นเตียงเดียวสองเตียงเฮ้ยพาน้องหมีมาเที่ยวด้วยเดี๋ยวน้องหมีเหงา อ่านี่ก็ทั่วๆไปห้อง เป็นนี่อันนี้ครับนำเสนออันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าครับ คือสถาปนิกออกแบบมาเพื่อที่ให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับเพราะขนาดห้องมันค่อนข้างจะเล็กนิดนึง นะครับแล้วก็มาอันนี้ นี่ห้องน้ำ ชอบห้องน้ำแนวแนวนี้ มันเท่ๆดีมันเป็นปูนเปลือยผสมกับกระเบื้องสีดำนะครับ สวยมาสวยมา เท่ดี ชอบอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก๊อปทำห้องน้ำที่บ้าน <laughs> ครับ สำหรับงานพรุ่งนี้นะครับเป็นงานของเอ่อไทยสมายแอร์เวย์นะครับร่วมมือกับสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กนะครับส่วนงานนั้น รูปแบบจะออกเป็นยังไงอาติดตามกันได้นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่วันนี้ไม่ไหวแล้วตาบวมไม่หล่อเลยไปนอนแล้วบ๊ายบาย